ต่างหมต่างกอบนะครับไอ้นี่ เอาเลยเอาเลยเอา เอาเลยเอาเลยเอา ที่ตับลือก็ได้เอา เอา ว่า
ว่าเราเอานามาบักกันยัง
เอาเลยเอาเลยตับลือเอาเลย เอาเลย เอา เต็มเลยไหม นี่นะครับ เอาไปจับปลาไล่กันว่านะครับ บัดนี้ถึงเวลาแล้วนะครับ ก็ให้นักกีฬา ไปมุ่งเล่กันที่ปลาไล่นะครับ